ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน เทนเทนกับป่าสมบัติกาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเวทมนต์มีเด็กวัดชื่อเทนเทนที่รักการผจญภัยวันหนึ่งเทนเทนได้ยินตาบุญเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับป่าสมบัติที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก มีสมบัติและอันตรายรอคอยผู้กล้าหาญเทนเทนตัดสินใจเดินทางไปป่าสมบัติเพื่อค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่แต่ก่อนที่จะออกเดินทางเขาไปหาหลวงยักษ์เพื่อขอคำแนะนำหลวงยักษ์บอกเทนเทนว่าในป่านี้ไม่เพียงแค่มีสมบัติแต่ยังมีอันตรายที่ซ่อนอยู่ในทุกซอกมุม แต่ถ้าเจ้ามีความกล้าหาญและความฉลาดสมบัตินั้นจะเป็นของเจ้าเมื่อเทนเทนพร้อมออกเดินทางจึงกล่าวขอบคุณหลวงยักษ์และเริ่มออกเดินทางทางเข้าป่าสมบัติอยู่หลังวัด เทนเทนจึงตัดสินใจออกเดินทางไปที่วัดก่อนรุ่งเช้าเมื่อมาถึงวัดเทนเทนเห็นพระอาจารย์ธีระกำลังทำสมาธิอยู่เขารอจนพระอาจารย์ธีระเสร็จสิ้นการทำสมาธิแล้วเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาให้ฟังพระอาจารย์ธีระยิ้มและกล่าวว่าป่านี้มีความลึกลับและอันตรายแต่ถ้าเจ้ามีจิตใจที่สงบและสติปัญญาที่เฉียบแหลมเจ้าจะสามารถผ่านทุกอุปสรรคได้พระอาจารย์ธีระให้พรและส่งเทนเทนไปยังทางเข้าป่าหลังวัดมีทางเดินแคบๆที่ปกคลุมด้วยพุ่มไม้และเถาวัลย์เทนเทนค่อยๆเดินตามทางนี้ไปจนกระทั่งเขาเห็นต้นไม้สูงใหญ่ที่มีเครื่องหมายสลักไว้เทนเทนรู้ว่านี่คือทางเข้าป่าสมบัติเขาผลักพุ่มไม้และเถาวัลย์ออกไปจนพบกับทางเดินเข้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยความมืดและเสียงของธรรมชาติเทนเทนสูดหายใจลึกๆและเริ่มเดินเข้าสู่ป่าลึกด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นทุกย่างก้าวของเทนเทนเต็มไปด้วยความระมัดระวังเขาพบกับอุปสรรคและอันตรายมากมายแต่ด้วยพรจากพระอาจารย์ธีระและคำแนะนำของหลวงยักษ์เขาเดินทางผ่านป่าใหญ่จะเจอกับต้นไม้สูงเสียดฟ้าและสัตว์ป่าต่างๆเมื่อเทนเทนเริ่มเดินทางเข้าไปในป่าลึก เขาพบว่าป่ามีต้นไม้สูงเสียดฟ้าที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาแน่นอากาศภายในป่ามืดครึ้มและเย็นสบายแต่ก็เต็มไปด้วยความอันตรายทันใดนั้นเทนเทนได้ยินเสียงกรอบแกรบจากพุ่มไม้ข้างทางเขาหยุดเดินและหันไปมองเห็นตาของสัตว์ป่าที่แวววับอยู่ในความมืดเทนเทนรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยแต่เขาระลึกถึงคำแนะนำของหลวงยักษ์และตัดสินใจเดินหน้าต่อไปขณะที่เดินลึกเข้าไปอีกเขาก็พบกับแม่น้ำไหลเชี่ยวที่ต้องข้ามไปอีกฝั่งเทนเทนคิดหาวิธีข้ามแม่น้ำโดยใช้เถาวัลย์ที่ห้อยลงมาจากต้นไม้ใหญ่เขาแกว่งตัวไปอีกฝั่งด้วยความระมัดระวังเมื่อข้ามแม่น้ำได้สำเร็จ เทนเทนก็พบกับกับดักที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ขณะที่เขาเกือบจะก้าวลงไปเหยียบกับดักเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติและหยุดทันเวลาการเผชิญกับอันตรายเหล่านี้ทำให้เทนเทนรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเขาเรียนรู้ที่จะระมัดระวังและใช้ความฉลาดในการเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเมื่อเขาเดินทางลึกเข้าไปอีก เขาก็พบทางเข้าถ้ำลึกลับที่ตาบุญเล่าไว้ เทนเทนเดินเข้าไปในถ้ำลึกลับ เขาพบปริศนาแรกซึ่งเป็นประตูหินขนาดใหญ่ที่มีร่องรอยเก่าแก่บนพื้นผิว ประตูนี้มีสัญลักษณ์ประหลาดและคำจารึกที่บ่งบอกถึงวิธีการเปิดเทนเทนพินิจพิเคราะห์คำจารึกที่มีอยู่ เขาตั้งสมาธิและอ่านมันออกมา เพื่อเปิดประตูนี้ผู้ที่มีกล้าหาญต้องให้ความสว่างแก่ทาง เทนเทนคิดถึงสิ่งที่สามารถทำให้ประตูเปิดได้ เขาจุดคบไฟที่นำมาติดตัวและยกขึ้นเหนือหัวทันใดนั่นเอง สัญลักษณ์บนประตูก็เริ่มเรืองแสงและประตูหินค่อยๆเปิดออกเทนเทนยิ้มด้วยความพอใจและเดินผ่านไปยังห้องถัดไปในห้องนี้เขาพบกล่องปริศนาที่มีกลไกซับซ้อนและคำใบ้ที่ว่าให้จงใจฟังเสียงหัวใจของธรรมชาติ เทนเทนลองหมุนกล่องหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ จนกระทั่งเขาสังเกตเห็นเสียงน้ำไหลจากผนังห้อง เขาใช้ความรู้สึกสัมผัสกับความถี่และจังหวะของน้ำไหล และทดลองหมุนกล่องตามจังหวะที่ได้ยินในที่สุด กล่องก็เปิดออกเผยให้เห็นกุญแจทองคำขนาดเล็ก เทนเทนนำกุญแจนี้ไปไขประตูถัดไป และพบกับปริศนาสุดท้ายที่ท้าทายความสามารถปริศนานี้เป็นกระดานหมากรุกที่มีชิ้นหมากรุกถูกวางอยู่ไม่ถูกตำแหน่ง คำใบ้บอกว่า เพื่อคว้าชัยชนะต้องเข้าใจการเคลื่อนไหวที่แท้จริง เทนเทนต้องใช้ความรู้และไหวพริบในการเคลื่อนหมากรุกให้ถูกตำแหน่งตามกฎของหมากรุก หลังจากคิดวิเคราะห์และลองผิดลองถูกหลายครั้ง เทนเทนก็สามารถจัดวางหมากรุกให้ถูกต้องได้เมื่อหมากรุกถูกจัดวางเรียบร้อยแล้ว ประตูสุดท้ายก็เปิดออกเทนเทนก้าวเข้าไปและพบกับสมบัติที่ซ่อนอยู่ ภายในกล่องสมบัตินั้นเขาพบหนังสือเก่าแก่ที่มีคำสอนอันมีค่า เขาได้เรียนรู้ว่าปัญญาและความกล้าหาญเป็นกุญแจที่เปิดประตูทุกบาน เมื่อเทนเทนเปิดหีบสมบัติอีกหลายใบในถ้ำลึกลับ เขาพบสมบัติหลากหลายประเภททั้งทองคำอัญมณีและเครื่องประดับอันล้ำค่าแต่ท่ามกลางสมบัติเหล่านั้นเทนเทนสังเกตเห็นตำราโบราณเล่มหนึ่งที่ดูเก่าแก่และเต็มไปด้วยความลับ ตำราโบราณนี้ถูกประดับด้วยปกหนังสือสีทองและมีสัญลักษณ์ของปัญญาและความรู้สลักไว้อย่างประณีต เทนเทนรู้สึกถึงความสำคัญของตำราเล่มนี้มากกว่าเครื่องประดับหรือทองคำใดๆเขาจึงตัดสินใจหยิบตำราโบราณมาเพียงเล่มเดียว เทนเทนกลับหมู่บ้านพร้อมกับตำราโบราณ เมื่อมาถึงหมู่บ้านเขานำตำราไปให้พระอาจารย์ธีระหลวงยักษ์และตาบุญดูสามคนนี้ต่างรู้สึกประทับใจกับความเลือกสรรของเทนเทนและรู้ว่าตำราโบราณนี้จะนำมาซึ่งความรู้และปัญญาให้กับทุกคนในหมู่บ้าน พระอาจารย์ธีระกล่าวว่าสมบัติที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ด้วยตา แต่เป็นความรู้และปัญญาที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงหลวงยักษ์เสริมว่าเจ้าทำได้ดีเทนเทนเจ้าพิสูจน์แล้วว่าความกล้าหาญและสติปัญญาสามารถนำไปสู่สิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ด้วยตำราโบราณนี้เทนเทนและชาวหมู่บ้านได้รับความรู้ใหม่ๆและแรงบันดาลใจในการพัฒนาชีวิต เทนเทนกลายเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆในหมู่บ้านที่จะมุ่งมั่นค้นหาความรู้และใช้ความกล้าหาญในการเผชิญกับความท้าทายทุกอย่างในชีวิต นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อๆไป